หมอคะ มีคนไข้มาค่ะ
เชิญครับ
คนไข้ท่านนี้โดนภรรยาทำร้ายค่ะ
จริงๆมันก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ คือตอนที่ผมอยู่บ้านเขาก็บ่นผมครับว่าทำไมไม่ไปไหน พอผมออกไปข้างนอกเขาก็บ่นผมอีกครับว่าทำไมกลับบ้านช้าจนผมอะปวดหัวความดันขึ้นหมดแล้วครับคุณหมอ ผมอยากจะมาร้องทุกข์ครับคุณหมอพอจะสั่งยาให้ผมได้ไหมครับ
ผมมีสูตรนะ ใช้ได้ผลแน่นอน แต่ ราคามันจะแพงหน่อยนะ พอดีว่ามัน import เข้ามาจากอินเดีย
โอ้ยอินเดียเหรอครับ
นี่คือ ไข่มุกจากทะเลทราย ผุดขึ้นมาปีละครั้ง น้ำหนัก 12 กรัม ถ้าคุณเอานี่ไปให้เมียนะ เมียคุณประทับใจแน่นอน เมียคุณจะไม่บ่นไม่ด่าคุณสักคำ ไม่พอ นี่คือ ไข่มุกจากทะเลสีชมพู ถ้าคุณเอานี่ไปให้เมียคุณนะ เมียคุณมีความสุขแน่นอน เขาจะไม่บ่นไม่ด่าคุณสักคำ เพราะว่าเขากำลังมีความสุขกับของที่คุณให้เขา ยังไม่พอ นี่คือต้มหูจากโลกใต้มหาสมุทร คุณเอาเนี่ย ไปใส่ที่หูเมียคุณ รับประกันเลย เมียคุณจะไม่บ่นไม่ด่าคุณสักคำ ไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวกินเหล้ากลับมากี่โมง เขาจะไม่บ่นไม่ด่าคุณ อันเนี้ยมีผล 8 เดือน เมียไม่ด่า การันตี ว่าแต่ คอคุณไปโดนอะไรมา
คือภรรยาผมเนี่ยครับ มันเอามือมาตีมาฟาดใส่คอผม4-5 รอบจนคอผมเป็นอย่างเงี้ยครับ คุณหมอพอจะมียาให้ผมอีกสักหน่อยไหมครับ
ชีวิตคุณนี่ น่าสงสารมากเลยนะครับ ผมว่าแค่นี้ไม่พอหรอก ต้องเอาเพิ่ม นี่คือกำไล หนัก 50 กรัม ถ้าเมียคุณจะลงไม้ลงมือกับคุณใช่ไหม คุณก็แค่เอาเนี่ย ไปใส่ที่ข้อมือของเธอ ใส่ข้อที่ข้อมือของเธอ จะหนัก แล้วมือของเธอก็จะอักเสบ ทีเนี้ยคุณก็จะไม่โดนตบละ กำไลเนี่ย การันตีมีผล 1 ปี ถ้ายังไม่พอ นี่คือ
คุณหมอครับเยอะไปแล้วครับเยอะไปแล้วครับผมว่าพอแค่นี้พอแล้ว
อ๋อ โอเค งั้นอันนี้เก็บก่อนนะ ทั้งหมดเนี่ย import มาจากอินเดีย ผู้หญิงทุกคนน่ะชอบ การันตี
ผมดูแล้วมันก็ น่าจะได้ผลนะครับ ว่าแต่ ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ล่ะครับ เฮ้ย3,000เองเหรอครับ
30,000
30,000เลยเหรอครับมันไม่แพงไปเหรอครับ
ไม่แพงหรอก คุณพยาบาล พาเขาอะไปจ่ายตังค์หน่อยแล้วก็ลดให้ได้มากที่สุดเลยนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวลดให้นะคะ
เออผมขอยกเลิกดีกว่าครับผมไม่เอาละ
เอ้ย ใจเย็นก่อน เออ คือผมจะบอกอะไรให้นะ ถ้าคุณไม่เอานี่ไปให้เมียคุณแล้วก็ คอของคุณ ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดแหละครับโดนกระทืบโดนซ้อมทุกวัน ถ้าจะไม่เอาก็ แล้วแต่คุณนะลองคิดดูดีแล้วกัน
โอเคครับผมเอาก็ได้ครับ
ใช่ครับ
คุณหมอคะ คนไข้มาแล้วค่ะ คนนี้เขาบอกว่าเขามีแฟนแล้วแฟนเขาใจร้ายมากเลยค่ะ ทำร้ายจนเขาขาหักเลยอะ
สวัสดีครับหมอ เออ หมอพอจะมีวิธีช่วยผมไหมครับ พอดีผมโดนเมียด่าตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยครับแถมกระทืบผมจนขาผมหักเนี่ย
ผมมีสูตร ใช้ได้ผลแน่นอน ของของผมอะนะมัน import มาจากอินเดีย
อินเดียเหรอครับ
นี่คือ กำไลมหาสมุทรแห่งทะเลผุดขึ้นมาปีละหนึ่งครั้งน้ำหนัก12 กรัม